กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับได้จัดทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้นะครับขณะที่กลุ่มแรงงานของบริษัทรับเหมาช่วงหรือว่าซับคอนแทรคในนิคมอุตสาหกรรมนวนครได้สะท้อนว่าโครงการนี้อาจจะยังไม่ครอบคลุมเพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในขอบข่ายความช่วยเหลือนั้นติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อสารแรงงานสุขภาวะคนชายขอบครับ
ถึงวันนี้น้ำที่ท่วมขังในนิคมอุตสาหกรรมนวนครยังคงสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตร ขณะที่บางจุดน้ำลึกถึง หนึ่งเมตรห้าสิบ ทำให้โรงงานหลายร้อยแห่งยังไม่สามารถเปิดทำการได้ คนงานกว่า สองแสน คนยังไม่รู้ชะตากรรมของตนเอง ซึ่งในช่วงน้ำท่วม ทางโรงงานได้จ่ายเงินเดือนให้พนักงานประจำแบบไม่เต็มเดือน ส่วนใหญ่จะจ่ายเพียง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางโรงงานก็ถือโอกาสเลิกจ้างคนงานในภาวะวิกฤตนี้ด้วยเช่นกัน
ถ้าในแง่ของแรงงานนะที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่าคนจะไม่ตกงาน หรือถ้าคนตกงานแล้วเนี่ยคุณจะสามารถมองหางานใหม่ได้ง่ายขึ้น พี่คิดว่ารัฐบาลยังไม่ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับคนใช้แรงงานอย่างพวกเราเท่าที่ควร หรือแทบจะไม่มีเลยพี่มองไม่เห็นตรงนั้น
เสียงสะท้อนจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อมั่นต่อนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือเยียวยา ขณะที่วันนี้สภาพความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงานมากกว่า หนึ่งแสน คนค่อนข้างลำบาก มีความเสี่ยงต่อการตกงานและถูกเลิกจ้าง ทั้งในกลุ่มพนักงานประจำและกลุ่มแรงงานรายวันที่ทำงานกับบริษัทซับคอนแทรคโดยรับเหมาช่วงทำงานให้กับโรงงานขนาดใหญ่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร
หนูมีสัญญาถึงแค่ช่วงเดือนธันวายี่สิบเก้าธันวาเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้ต่อสัญญาให้ค่ะ ก็คือเหมือนกับเราตกงานไปเลย พอน้ำลดเราก็ต้องเดินหางานใหม่ ถ้าเราได้อยู่ในส่วนของบริษัทเขาไม่โกงหรอกเขาก็จ่ายเราตรงตลอด แต่พวกซับมันจะหักกิน ไม่รู้มันกินอะไร มันน้องมันก็กินกันหมดนะไม่รู้มันกินอะไรกันเยอะแยะหนูก็ไม่รู้ อยากถ้าอยากบอกได้ก็อยากบอกให้มัน เราก็ไม่มีจะกินเหมือนกันนะเขาก็มาทำกับเราแบบนี้ในในช่วงนั้นอย่างเงี้ย อยากให้เขาช่วยเราบ้าง ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแต่ตัวเขารอดอย่างเดียว
แม้กระทรวงแรงงานจะมีโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน แต่มาตรการดังกล่าวเป็นเพียงการบรรเทาเยียวยาเท่านั้น เพราะผู้ใช้แรงงานจำนวนมากไม่ได้อยู่ในขอบข่ายความช่วยเหลือนั้น มีข้อเสนอจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานให้เปิดเวทีไตรภาคีระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และผู้มีอำนาจในรัฐบาลเพื่อรวบรวมปัญหา โดยกำหนดมาตรการต่างๆร่วมกันจากทุกฝ่าย จึงจะสามารถช่วยคลี่คลายวิกฤตแรงงานที่คาดว่าจะหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นภายหลังสถานการณ์น้ำเข้าสู่ภาวะปกติ นักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อสารสุขภาวะคนชายขอบ กรุงเทพมหานคร รายงาน